สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Apex Legends Mobile ผมแนะนำร้าน OverTopup เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี สอง โปรโมชั่นให้เลือก โปรโมชั่นที่ หนึ่ง ใช้ ไอ ดี รหัสผ่าน ราคาโดนๆ โปรโมชั่นที่ สอง ใช้เพียง Use ไอ ดี ตัวละครในการเติม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม เนี่ย ข้างหน้าเรา เฮ้ย
ดูสิ มีคนเตร่เข้ามาในพื้นที่
ตัวไหนวะเนี่ย
สองตีปะ
ใช่ใช่ เจ็บมาก
กำลังโดนยิง เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
น็อกอีกรายแล้ว
ลาด ลาด
กำลังส่งมา
Care package เจ๋ง
เห็นปะ
มันยังน็อกอยู่เลยนะเพื่อน แต่ว่ามันต้องมีตัวเศษ
มีแบตเตอรี่กรอบ ไปแล้ว
อืม ข้างหน้า
กำลังขว้างฐานกระโดด
อืม
ดาวหนึ่ง
เปอร์เฟกสวย
สวย
อยู่ตรงเสาอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ด้านบน
พวกเขาฉันงั้นเหรอ
น็อก
อ้าวตายเลยเหรอ
น็อกน็อกปะมันน็อกเลย
ไปแล้ว
อุ้ยนี่ตีใหม่นะเนี่ย
สวย
ดาวหนึ่ง
นี่ไม่ใช่พวกของ
บอดปะ
เออ น่าจะบอท
เรานะกำลัง reload กำลังโดนยิง
สวย
จะบอดคนผิว เฮ้ยมีนะในถ้ำอะเห็นแบบ
เนี่ยมันเปิดเปิดอยู่มันเปิดอยู่ มันเปิดอยู่ ขวามือ
ข้างในมีในถ้ำนั่นน่ะ
ดาวหนึ่ง อยู่ซ้ายมือเพื่อน
มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะน็อกแล้วเจ็บมาก
ประจำบอร์ดที่
น็อกน็อก
ลองแล้วครับลองแล้วสุดท้ายเวทเวทเวท เจ็บมาก
สวย
ตายตายตาย
อ่า
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ไอ้ทำไมคิวผมไม่ขึ้นวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย
เอาบนเขาปะ
จะเคเบิลตอนนั้นแหละที่ขึ้นฟีดล่าสุด
เออขึ้นขึ้นขึ้นบนเขาปะมันอยู่ฝั่งขวาเราเอง
ปะปะ
ได้ครับ
เนี่ยจำตรงนี้ได้ เนี่ย
เฮ้ย
ผมขึ้นมาแล้วนะ
รอบที่สอง
เฮ้ยผมตก
ก่อนบีบวง safe zone
โอ้แม่งจะตายแล้วทีนี้เดียว
วางฐานกระโดดแล้ว
มันมาได้ขึ้นนะ
โหอะไรวะเนี่ย สงครามโลก
อ๋อ หมดปะ
กำลังชาร์จเกราะของ
ตัวเดียวตัวเดียวสุดท้ายหายไปไหนไม่รู้
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
เฮ้ยไง
ข้างล่างข้างล่างพี่เขา
เนี่ยมันไม่ขึ้นคิวให้ผมอะเนี่ยโหเสียใจว่ะ
อะไรครับเนี่ย
มันบัก สไนด์ด้วย
อุ้ย สไนด์เหี้ยเกือบละ
อืม
ผมมีจำนะจะจำบอกนะผมวางได้ ผมดูขวาให้แล้วกัน ไม่อยากวัดกับสไนด์อะ แต่ถ้ากลก็มาดิ
กำลังชาร์จเกราะ
หายไปเลย
ยิงออก
อันแน่ ว่ายิงทำไมมันไม่ขึ้น damage อะฮัลโหล ไม่ใช่แล้วผมว่าผม bug อุ้ย ชิบหายแล้ว
อือหือ
ชุบด่วนเลย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เฮ้ยมันสสลิงมานะ
ใช่ใช่ใช่
มี care package กำลังส่งมา
วางฐานกระโดด
อุ้ยสไนด์เจ็บ ไม่ทัน <laughs> ชุบเร็วมาก
เรื่องสร้างไอเทมกำลังมานะ amigos
เฮ้ยเชลล่น
เอา เฮ้ยโอ้โห แม่งเอาหัวแตกเลยว่ะ ถอยไปเล่นข้างในป่ะเพื่อน
ว่าถ่ายปะ
ไปเล่นไปเล่นตรงเสาอะเพื่อนเห็นเสาป่ะตรงกลางอะแต่ว่าต้องรอ jump pad ผมก่อนนะเฮ้ยมันดันมาแล้วอะ
กำลังโดนยิง
เหมือนมันดันมาแล้วนะเพื่อนต้องเล่นละ
อุ้ยด้านบนก็แตก ระวังนะมีด้านบนนะ
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มันก็แต่แต่โดนสไนยิงตลอดเลยอ่ะ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เจนะเพื่อน
กำลังใช้ยารักษา
ผมปาก่อน
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
อุ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยเพื่อน เฮ้ยมันลงมาแล้ว ลงมาแล้วเพื่อน หิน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  ลงมาข้างล่าง มันลงมาข้างล่าง
มันมีชุบตัวเอง
นกศัตรูนั่นแหละ
เอาดิ มันก็มาดิ
โอ้น็อก
นี่ไง เปรี้ยว เปรี้ยว
กำลังมีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
แหม สไนมันก็คมอยู่นะ เอาหัวเพื่อนลั่นเลย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไม่หรอกผมผมไปเลงรอมันไงมันก็เลยโผล่มาปั้ง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานอยู่ตรงนี้
อ่ามุมยิงไม่ได้
เจอกุญแจห้องนิรภัยตรงนี้
เฮ้ยได้อยู่
ไปเพื่อน
ลำตัวตรงนี้เลเวลสี่ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ตรงนี้เล่นตรงไหนได้วะเนะ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้ กำลังวางกับดักก๊าซ
เฮ้ย ข้างหน้าผม
พี่น้องมีกล่องวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล
ด้านบนเหรอ
ตรงนี้เลยเพื่อน ข้างหน้าเลย หิน มันจ้ำ
เออ อ๋อต้น
ไปตรงนู้นละ ไปหาเพื่อนอะ
โอ้มันดีดีจริงๆกำลัง reload เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลง
โอ้โหไม่ทันเหรอ
ชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เอ้ย เพื่อนควิกโคบเอาเลยเหรอ ยังเอา
ไม่
มี care package กำลังส่งมา
ไป ตีท้าย
แพ็กเกจเจ๋ง เริ่มสร้าง
ผมว่าน่าจะอยู่ในบ้าน น่าจะเหลือเศษด้วย เพราะว่าเต็มตีนี่แม่งน่าจะเข้ามายิงเราละ
แอบเนียนจัง
ใจเอ๋ไม่มี
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ซอกหินเหรอ ไม่ใช่ เนียนอยู่นะ ทำไปเล่นไป อยู่นี่หรือเปล่า ผมว่าแม่งอัดวงอันสุดท้ายแน่เลยเรารีบหาดีกว่า เฮ้ย
น่าจะบอทเปล่าวะ
บนเขาเหรอ
ด้านล่าง อยู่หน้าผมเนี่ยมันวิ่งหนีละน่าจะบอทมั้ง
ไม่บอดนะเพื่อนเกาะหายงั้นอะ
เฮ้ย
<laughs>
สุดเดียวแล้วว่าเหมือนบอทเลยผมวิ่งไล่ตู่มันไม่รู้อะ
เอ้ยเนี่ย damage ผมก็พันเก้าอยู่นะทำไปเล่นไป